ประกันเล่มแรกทำประกันอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นทุกคนจะต้องรู้จักแผนประกันก่อนนะคะว่าประกันเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือ 1. ประกันชีวิตค่ะ ที่จะจ่ายให้นะคะในกรณีที่คุณเสียชีวิตหรือว่าอยู่จนครบสัญญานั่นเองค่ะ 2. ประกันสุขภาพค่ะ จะเป็นประกันตัวที่จ่ายค่ารักษาให้กับคุณนะคะ ในกรณีที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ ประกันโรคร้ายแรง ตัวนี้นะคะจะเป็นการจ่ายเงินก้อนให้กับคุณค่ะ ในกรณีที่ตรวจพบโรคร้ายแรงค่ะ และ 4 ค่ะ ประกันอุบัติเหตุ จะเป็นตัวประกันที่จ่ายให้คุณในกรณีที่คุณประสบอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตหรือว่า ต้องเข้ารักษาด้วยเหตุการณ์ที่เกิดจากอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วเราควรจะทำประกันตัวไหนเป็นประกันเล่มแรกดีใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูตัวเองก่อนนะคะว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์การรักษาหรือว่ามีความคุ้มครองในเรื่องใดอยู่บ้างนะคะ ซึ่งในคนไทยทุกคนเนี่ยค่ะก็จะมีสิทธิ์รักษาใช้บัตรทอง 30 บาทกันอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวประกันสุขภาพตัวนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวแรกที่เราเนี่ยตัดออกไปก่อนก็ได้ คือในภายภาคหน้านะคะ ถ้าเราการเงินดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถซื้อเพิ่มได้ แต่ณตอนนี้ถามว่าถ้าเกิดจะทำเป็นเล่มแรกเนี่ยประกันสุขภาพเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ทีนี้ก็จะเหลือเป็นประกันชีวิต ประกันโรคร้ายแรง แล้วก็ประกันอุบัติเหตุถูกไหมคะ ว่าตัวไหนเราจะทำตัวไหนก่อนดีที่จะทำเป็นเล่มแรก อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถซื้อตัวประกันชีวิตเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เพิ่มเป็นตัวโรคร้ายแรง แล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยเข้าไปด้วยกันได้เลยค่ะ อยากจะยกตัวอย่างนะคะ เป็นแผนประกันมรดกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแผนที่มักจะเสนออยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าแผนประกันมรดกเนี้ยค่ะ จะคุ้มครองให้ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้ง 3 กรณีเลยก็คือ คุ้มครองทั้ง การเสียชีวิตนะคะ คุ้มครองชีวิต แล้วก็คุ้มครองโรคร้ายแรง คุ้มครองอุบัติเหตุด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าผู้เอาประกันนะคะ เกิดการเสียชีวิตทุกกรณีเลยนะคะ ไม่ว่าจะ เสียจากการเจ็บป่วยทั่วไป เสียจากการเจ็บป่วยโรคร้ายแรง หรือว่าเสียจากการเกิดอุบัติเหตุ ถูกลอบทำร้าย ตรงนี้ค่ะ ผู้รับผลประโยชน์นะคะ หรือว่าครอบครัวเนี่ยก็จะได้รับ 1 ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเสียชีวิต แต่ผู้เอาประกันเนี่ยตรวจพบโรคร้ายแรงนะคะ ก็จะได้รับเป็นเงินก้อนค่ะ 800,000 บาทนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่จนครบสัญญานะคะ ค่าเบี้ยที่ส่งมาเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นค่าเบี้ยที่เสียเปล่านะคะ ยังแบ่งส่วนหนึ่งไปเป็นเงินออม ตอนที่ครบสัญญาเนี่ยก็จะได้รับคืนอีก 200,000 บาทด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาแผนประกันเล่มแรกอยู่นะคะ อยากขอแนะนำเป็นแผนประกันมรดกตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะได้คุ้มครองทั้งชีวิต คุ้มครองทั้งโรคร้ายแรง แล้วก็คุ้มครองอุบัติเหตุในแผนเดียวกันเลยนะคะ เท่ากับว่าเล่มแรกเล่มเดียวเนี่ยก็คือได้ครบเลยค่ะ หากใครสนใจประกันแผนมรดกนี้นะคะ หรือว่าต้องการปรึกษาแผนประกันอื่นๆ สามารถทักมาหายาได้เลยนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยค่ะ